วิธีแปลงชื่อภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษใน Excel นะคะ ให้เราทำการคลุมดำชื่อที่เราต้องการแปลงนะคะ จากนั้นไปที่เมนูรีวิว เลือก Translate เราก็จะได้ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ เราก็ทำการคัดลอก จากนั้นก็นำมาวาง อีกวิธีหนึ่งก็คือแปลงชื่อภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้คลุมดำชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นเราก็ไปที่ Translate อีกครั้งหนึ่ง ให้เราเปลี่ยนตรง To ตรงนี้ให้เป็นไทยค่ะ เราก็จะได้ชื่อที่เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ